เย้า
อยู่ข้างไหนแล้วก็บอกทันที
บอกพร้อมที หมุนด้วยดิ อยู่ข้างในแล้วก็บอกพร้อมที อยู่ข้างนี้ ข้างนี้ เย้ เจ๊ยาว มาปิดตาเจ๊ยาว อยู่ข้างในแล้วก็บอกพร้อมที
เรื่องไหน
ข้างนี้
ไม่ใช่
ก็มาคำเจียนเหรอ เนี่ย
ไม่ใช่
เอาใหม่ อยู่ข้างในบอกพร้อมที
ใคร
เดี๋ยวมามั่งมามั่ง
อาตัว
อยู่ข้างในแล้วก็บอกมาทีอยู่ข้างไหน
ข้างนี้
แหละข้างนี้ซะหน่อย ตาพร้อมมั่ง
ต้นไม้อยู่ข้างไหนแล้วก็บอกทันที
มัม อ้าว รู้อยู่เหรอนี่ไง